มีโชค มีโชค นิดหน่อย <laughs> มีโชค มีโชคยิ้มหวาน มีโชคยิ้มหวาน นิดหน่อย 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 แม่เรียก เออ แล้วจะไปไหนนะน่ะ อ่า สามสหายจะไปไหน พี่เหยิน เกาจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องจับอาบน้ำแล้ว ลูกสาวสงสัยอยากอาบน้ำแล้ว พี่เหยินทำไมหันหลังให้แม่อ่ะ พี่เหยินจ๋า
เยินมาลาเร็วครับ
พี่เหยิน มีโชคตัวเดียวหันหน้ามาหาแม่เอาไปแล้ว ไปแล้ว เอ้า <laughs> หันหลังให้แม่สองตัวเลยโอ้ทนไม่ไหวแล้วอ่ะอ่ะทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> ทนไม่ไหวแล้วพี่เหยินเอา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  พี่เหยินได้ได้แค่นั้นอ่ะโอ้ยเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว พี่เหยินบอกเหนื่อยแล้วเอา เอาพี่หน่อยไปยกช่วยพ่อเร็ว พี่หน่อยมายกช่วยพ่อเร็ว เอา พี่หน่อยมาช่วยยก เร็วๆ มาช่วยยกลังกับพ่อเร็ว อือหือ น่ารักน่ารักโอ้ยเนาะเอามาให้กำลังใจพ่อ ลูกๆสี่ขาน่ารัก